ว้า ฮ้อนอบเอาอีหลีมือนี่ สงกรานต์ ช่วงสงกรานต์ของทุกปี ช่วงนี้ก็ฮ้อนเอาพอสมควร เฮ้ย ซ่อมได้บ่ล่ะเฮา อาการไฟแดงๆ โอ้ เครื่องติดโปรเทค มันมีบางวงจรที่มันทำงานยังไม่ลงตัว พอมันทำงานไม่ลงตัวแล้วปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเครื่องโปรเทค ทีนี้อยู่ไหน โปรเทคอยู่ไหน หน้าตาเครื่องมันแบบเนี้ย ชาร์ป ข้างล่างวงจรเป็นแบบนี้สกปรกพอสมควร ฉะนั้นแล้วเราต้องล้างด้วยทินเนอร์เพื่อที่จะให้วงจรมันสะอาดก่อน แล้วค่อยไปดูต่อไปว่ามันเป็น protect การไล่ protect นะครับ ทีนี้เครื่องมัน protect นี่เพื่อนก็จะวัดไฟอะไรไม่รู้เรื่องนะครับนะ เนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากว่ามันเร็วมากเลยนะครับนะ มันเร็วมากนะครับนะ มันเร็วมากครับ สิ่งที่มันตัดมันตัดเร็วมากนะเพื่อนนะ เครื่องรุ่นนี้มันมี protect อยู่หลายจุดนะครับ protect หลายจุดเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ protect ทางด้านฮอไม่ทำงานก็เป็น ตรวจสอบตรวจสอบไส้หลอดด้วยหรือเปล่าเนี่ย ไส้หลอดไม่ได้ตรวจ ตรวจซะด้วย ตรวจเหมือนกันไส้หลอดก็ดู เวอร์ก็ดู ภาคใจไฟก็ดู นะครับ protect นะครับนะ ในการไล่ protect นี่มันมีเพื่อนๆสอบถามมาบ้าง protect มันจะเป็นเหมือนมีไดโอดนะเพื่อนนะ เหมือนมีไดโอดแล้วฟ้องมาที่ ไอ ซี หนึ่ง ชิปตัวนี้นะครับนะ เราต้องรู้ก่อนว่าขาไหนเนี่ยมันเป็นมันมันเป็นขา protect มันเป็นขาตรวจสอบ protect ของเครื่องนะครับนะ ต้องดูก่อนครับ มันไม่ค่อยชัดเลยกล้องผม ลายวงจรเส้นก็เล็กด้วยนะครับตัวนี้ ส่วนมากมัน มันก็จะถ่ายไม่ได้นะครับว่ามันมันเส้นเล็กจังเลยนะครับนะมันต้องใช้เลนส์อะไรมาซูมมันหน่อยหนึ่งนะครับนะ เล็กมากนะเดี๋ยวซูมดู โอ้ยไหมโอ้ไม่ไหวเว้ย นะครับในการที่จะเช็คดู protect มันต้องลอย protect ดูนะครับเนี่ย อาการก็คือเป็นไฟแดงแล้วดับไปนะเพื่อนนะเป็นไฟแดงนะครับเป็นไฟเขียวแล้วแดงนะครับ ทีนี้ เราต้องดูก่อนว่า protect เนี่ยมันอยู่จุดไหน protect นะของ Sharp รุ่นนี้นะครับนะเครื่องนี้นะครับนะ protect มันจะมีอยู่สองฝั่งฝั่งหนึ่งมันอยู่ฝั่งด้านบนเนี่ยอีกตัวหนึ่งมันอยู่ด้านล่างเนี่ย เราต้องดูก่อนว่า protect ไหนมันเป็นมันมันมีปัญหาอยู่จุดไหนของ การตัดนะครับนะ มันติด protect นะจริงๆนะเดี๋ยวเราฟังนะ ดูนะดูไฟก่อน ดูให้ชัดๆว่ามันเป็น protect ยังไงนี่เครื่องเครื่องยังไม่ทำงานวัดเลยไม่ทันนะแบบนี้ตัดเร็วนะดูนะปึ๊บเนี่ยตัดแล้วเนี่ย โอ้ยังเว้ยเออตัดแล้วเนี่ย จะไปวัดอะไรทันเลยครับเนี่ย ฉะนั้นแล้วนี่ครับเราต้องทำการลอย protect ออกนะเพื่อน ก็ต้องมาดูไอซีตัวนี้ เราต้องลอย protect มันออกก่อน protect มันอยู่ไหนอะ ทีนี้ protect มันเนี่ย เราต้องเพื่อนต้องสายตาดีหน่อยเพื่อนนะสายตาดีๆหน่อยนะครับ เราต้องหา เราต้องมองหาไดโอด ตัวนี้หกเลยครับนะไดโอดขึ้นต้นว่าหก อ่ามันจะเป็น protect นะครับไดโอดที่มันขึ้นต้นด้วยหก มองจุดนี้เลยจะง่าย ด้านบนนี้นะฮะ เพื่อนจะมองเห็นเห็นไหม หกอะไรเนี่ย ใช่ป่ะเนี่ย หกหนึ่งสี่หกหนึ่งสามเนี่ยเห็นไหมครับ หกหนึ่งสี่หกหนึ่งสี่กับหกหนึ่งสามหกหนึ่งสี่หกหนึ่งสามมันต่อไปไหนล่ะทีนี้นะครับ เห็นไหมครับ อยู่แถวๆนี้นะครับนะ แล้วนี้ เพื่อนๆก็ต้องไล่ดูนะครับว่าวงจรไปที่ไหนบ้างอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ก่อนผมไล่ก่อนนะครับแป๊บนึง ใช้เสียงของมิเตอร์นะครับใช้เสียงหาง่าย นี่นะครับนะ เริ่มไล่จากหก หกหนึ่งสี่หกหนึ่งหกนี่ครับนะ เพื่อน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 เห็นเห็นหกตัวนี้นะครับเพื่อนลอยออกก่อน <coughs> ลอยออกเพื่อดูว่า มันจะหยุด protect ไหมนะครับ ถ้ามันหยุด protect ก็เพื่อนก็เช็คมาทางนี้ ถ้ามันยังไม่หายก็ไล่ต่อไปนี่นะนี่ protect นะนี่หกนะนี่หก อ่าหลุดแล้ว <coughs> ทีนี้นะครับทีนี้ผมลอยหกหนึ่งสี่กับหกหนึ่งสามนี่ครับกันดูนะ มันหยุด protect ก็แบบดูนะครับ ถ้ามันหยุดเรามาซ่อมแถวเนี้ยแถวไฟแบตนั่นแหละแต่ถ้าไม่ใช่ก็ไล่ต่อไป เป็นอาการเดิมนะครับ ก็แสดงว่าในส่วนนี้ไม่ใช่ โอเคครับทีนี้ ทีนี้พอไม่ใช่แล้วไล่ไล่วงจรนะเพื่อนนะ มันจะเป็นเส้นเล็กๆนะครับเส้นเล็กๆมากเลย ใช้เสียงเลยครับไล่ตามวงจร เส้นมันจะมานี่เลย มานี่โอ้โหมันเล็กมากเลยเพื่อนนะมันเล็กเล็กเล็กจังเลยนะครับ โอ้เล็กมากเลย เวลาเพื่อนไล่วงจรมันต้องดูนะครับ เล็กมากเลยเพราะว่าเราเราไม่ได้ใช้ ระบบลายวงจรนี่เพื่อนนะเราใช้ระบบสายตาของเรานะเพื่อนนะ โอเคนะครับถึงนี่นะเพื่อนนะ ถึงนี่เลย ทีนี้มาอยู่จุดนี้นะครับ อีกเส้นมันจะมานี่เลย ดูนะครับ โอ้ ไปไปหา ไอ ซี นะครับนะไปไป ไอ ซี แล้ว ทีนี้ พอมาถึงจุดแถวนี้นะเพื่อนนะ มันจะมีไดโอดห้าศูนย์สามอยู่นี่นะ กับอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยไอ แปดศูนย์เจ็ด jumper แปดศูนย์เจ็ดลอยลอย ดี ห้าศูนย์สามนะครับนะ ดี ห้าศูนย์สามนะครับ ซึ่งมันต่ออยู่กับ สายที่เป็นตัวตรวจสอบ protect นะครับ เป็นแบบนั้นนะครับเพื่อนมันก็เลยลำบากหน่อยนะครับน่าไล่ protect เนี่ย ดูนะครับนี่ถอดมันออกแล้วเนี่ย รอยขามันออกนะครับนะ เป็นยังไงนะครับ ลายวงจรก็เล็กด้วยนะครับ โอ้หายนะครับหายหายหาย เห็นครับหายนะครับ พอหายแบบนี้เอามามาไล่ดูต่อไปนะครับ ไล่ดูต่อไปว่าไอ้ห้าศูนย์สามนี่มันไปไหนนะครับนะ โอเคครับ นี่คือห้าศูนย์สามนะเพื่อนนะ ห้าศูนย์สามไปตรวจสอบอะไรนะครับ ห้าศูนย์สามไปตรวจสอบไฟนะครับเพื่อนนะ ตรวจสอบไฟ อ่าไฟไฟที่มาเลี้ยง โอ้ไฟ ไฟอะไรเนี่ย ไม่ใช่ ไปนู่นเลยไปนู่นโอ้ครับ ตรวจสอบไฟนะครับ ไฟเลี้ยงวงจรนี่นะ แต่ว่าเดี๋ยวมาดูมาดู ดี ห้าศูนย์สาม ก่อนว่า ดี ห้าศูนย์สาม จะเป็นยังไงนะครับบางบางที protect แล้วมันเสียที่ตัว protect เองนะครับ เสียที่ไดโอด เองก็มีนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยววัดดูไดโอด ดี ห้าศูนย์สาม ก่อนนะครับขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับ โอ้ยมันช็อตแล้ว มันช็อตแล้วนะครับ อืมมันเสียที่ protect เองนะครับ ห้าศูนย์สาม ตัวไหนวะ อ้าว หาย เออ มันลอยจุดไหนแล้วเมื่อกี้นี่โอ้อยู่นี่เลย นี่นะครับ เห็นแล้วนี่นะครับ ดี ห้าศูนย์สาม นะครับ ซูม นี่นะครับหมุนออกลอกอยู่นี่นะเพื่อนนะนี่นะครับ นี่เลยนี่เลย นะครับนะ <laughs> นี่ครับ ดี ห้าศูนย์สาม นะครับ หมุนออกลอกเลย อ่ะเดี๋ยวถอดออกมาดูครับทีนี้ มันจะเป็นยังไงนะครับ เนี่ยครับ ว่าดูไดโอดตัวนี้นะครับ ขึ้นหนึ่งข้างนะครับสลับนะครับสลับ โอ้เห็นไหมครับ ขึ้นทั้งสองข้างเลย ไดโอดเสียแล้วนะครับ ห้าศูนย์สามนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนไดโอดตัวนี้นะครับมันอาจจะเสียเองนะเครื่องมันเก่าแล้วเดี๋ยวดูก่อนใส่ไดโอดเข้าไปแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ ไดโอดนะครับใส่เข้าไปแทน ดี ห้าศูนย์สาม สี่หนึ่งสี่แปด นะครับใส่เข้าเลย เวลากำลังจะหมดแล้วล่ะ ซ่อมนานนะครับพวกนี้ เปลี่ยน ดี ห้าศูนย์สาม นะครับ เอาเบอร์ หนึ่ง เอ็น สี่หนึ่งสี่แปด เข้าไปนะครับ <coughs> โอเคครับ ตัว protect เสียเองนะครับ เป็นไงครับ แจ๋วไหมครับเพื่อน เดี๋ยวดูภาพฮะ
ผ่านเข้าไปทำลายผิวหนังหรือเซลล์ในผิวหนังของเราได้ฝ้ากระเนี่ยเกิดจากการกระตุ้นของแสงแดดเป็นหลักเลยครับ
เนี่ยครับก็เป็นภาพออกมาได้นะครับ ไดโอดตัวเล็กๆเนี่ยมันบางทีมันมันหาลำบากหน่อยนะเพื่อนนะ การที่เราจะหาจุดเสียนะบางทีมันก็สับสนวุ่นวายอยู่พอสมควรนะครับ
ให้ผิวหนังของเราสร้างเม็ดสีขึ้นมาอย่างรวดเร็วมันมีผลการทดลองที่น่าสนใจอย่างหนึ่งคือว่า
ถ้าเจออาการแบบนี้ก็ปวดหัวหน่อยนะครับ
เรา